โอ้พี่น้องมาบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ต้มสูตรต้มปลาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มปลาใส่ผักกาดติ้วพี่น้องของแซ่บของนัวคือเก่า ติ้วเด้ ผักติ้วกำลังงามๆพี่น้องช่วงนี้ แล้วผมเดี๋ยวผมสิซุปผักติ้วสู่พี่น้องเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องชิมมื้ออื่น นะครับ ผักติ้วผักติ้วอ่อนๆเลยช่วงนี้ นะครับ ย่านบ่เปรี้ยว ใส่บักขามมาไปนำปานนั้น แต่ว่าเปรี้ยวสะใจอยู่พี่น้องต้มปลานิ่นผักนี้เลยบิ๊กๆเลย อ่าต้มปลานิ่นใหญ่คือเก่าเลยพี่น้อง ต้มปลาสูตรใส่ ผักติ้วมันเนี่ย มักออกเปรี้ยวๆพี่น้องเนาะสดน้ำร้อนๆมันโล่งคอดี ครับ โอเคครับผมมากินหวานกันมีทอดไข่คือเก่าเลยมีเกี๊ยวปลาหมึกว่าไป เกี๊ยวห้องโอเคครับผม มากินข้าวด้วยกันครับผมต้มปลานิ่มสูตรกันนุ่แซ่บๆได้เลย แซ่บนัวคนริมปากของเราคือเก่าพี่น้อง ง่ายๆคือเก่าพี่น้อง กระนุ่งบ่ยังมากมายดอกข้าวทาแรงนะครับ ครับต้มปลานิ่มใส่ยอดผักติ๋วคือเก่า